บ้านสวยจังเลยว้ายว้ายว้าย ไอ้แกลงไปทำไม
แม่ ทำอะไรไม่ระวังเลยอ่ะตุ๊กเปียกหมดแล้วเนี่ย
เอา
อย่าเพิ่งคุยกันเลยค่ะน้องไอรีบขึ้นมาก่อนเดี๋ยวไม่สบาย
เออมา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 เออโอ้โห บ้านนี้ใหญ่โตหรูหราโอ่อ่านั่นเนี่ย
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะป้าพึ่ง
พี่มุกทำไมพี่มุกมีกระเป๋าสวยๆหลายใบจังเลยอ่ะพี่มีกระเป๋าหลายใบอ่ะฉันฉันขอสักใบหนึ่งได้ป่ะมันสวยอ่ะ
นางไอ้ แกไปเอาของพี่เข้ามาได้ยังไงแกไม่เหมาะกับของแบบนี้
แม่
ป้าพึ่ง ไม่เป็นไร น้องไอเอาไปเลยค่ะถ้าชอบก็เลือกได้เลยนะ
จริงเหรอคะ ขอใบนี้
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
อืมแต่ป้าเกรงใจ
ไม่เป็นไรเลยค่ะป้าพึ่งไอเนี่ยเขาโตแล้ววัยรุ่นก็มักจะชอบของแบบนี้แหละค่ะ ป้าพึ่งคะ คือที่ป้าพึ่งบอกว่าจะให้ไอย้ายมาอยู่ที่บ้านของมุกอะค่ะมุกเกรงว่ามุกจะไม่สะดวกอะค่ะยังไงมุกขอเช่าคอนโดให้น้องไออยู่ได้ไหมคะ
ไม่ได้ ป้าจะให้ไอมาอยู่ที่นี่คนเดียวไม่ได้ มุก บ้านช่องมุกก็ใหญ่โตห้องหับก็เยอะแยะอะแบ่งให้น้องอยู่สักห้องนึงก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยเนาะ
คือมุกไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะ
น้ำหอมได้กลิ่นอะไรอะหอมจังเลยเกิดมาเนี่ยนะฉันยังไม่เคยได้กลิ่นที่มันหอมขนาดนี้เลยอันนี้ขอได้ไหมอ้าโอ๊ยแม่
แกไปเอาของพี่เข้ามาอย่างนี้ไม่ได้
มันหอมอ่ะ
ใจเย็นก่อนค่ะไม่เป็นไรน้องไอซ์พี่มีหลายขวดเอาไปเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ป้าพึ่งไอมันก็ยี่สิบกว่าแล้วนะเลิกตีไอได้แล้ว
ก็มันทำตัวไม่ดีไม่น่ารักก็ต้องสั่งสอน
เดี๋ยว เรามาพูดเรื่องของเราดีกว่าค่ะ เอ่อคือมุกแต่งงานแล้วแล้วตอนนี้สามีของมุกเนี่ยเขาก็ไปอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วด้วย คือถ้าให้น้องไอซ์เข้ามาอยู่ด้วยมุกเกรงว่าจะไม่สะดวกจริงๆอะค่ะ อีกอย่างอยู่ป้าก็ให้น้องมาอยู่กับมุกแบบนี้มันก็ไม่ดีต่อน้องด้วยนะคะ
มุก แต่งงานได้สามีรวยก็ลืมกำพืชตัวเองแล้วเหรอ เออ คือ <laughs> คือ ป้าหมายถึงว่า ตั้งแต่ไอก็เรียนจบมา ก็ยังไม่มีงานทำ ไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง แล้วไอเขาก็ชอบเมืองนี้มากเลยนะนี่ป้าก็บอกตั้งหลายครั้งแล้วนะก็ไม่ฟังก็จะอยู่ที่เมืองนี้ให้ได้ เออ ถึงไอ้มันจะเป็นเด็กบ้านนอก แต่มันก็รู้จักกาลเทศะแล้วก็เรียนรู้ทุกอย่างได้เร็วนะ
พี่มุกอันนี้เพชรจริงปะสวยมากเลยเกิดมาฉันยังไม่เคยเห็นเลยอะอยากได้ขอนะ
ไอนี่จะค้นของพี่หมดบ้านแล้วมั้งเนี่ย
อืมพี่มุกอะ ก็แม่เลี้ยงฉันมาแม่ไม่เคยให้ฉันใส่อะไรแพงๆแบบนี้เลยแล้วก็ไม่เคยให้ใส่ชุดสวยๆเลยแม่บอกว่าใส่ไปมันดูไม่เรียบร้อยอะ แต่ฉันสัญญาเลยนะถ้าพี่เอาเครื่องประดับเซตนี้ให้ฉันฉันสาบานได้เลยว่าฉันจะตั้งใจทำงานในบริษัทพี่ให้เต็มที่เลย
ไอจะ เข้ามาทำงานในบริษัทพี่เหรอ
ก็ใช่ไง ป้าก็โทรคุยกับแม่หนูแล้วไงแม่หนูเขาก็โอเค หนูก็แค่หาหน้าที่การงานตำแหน่งดีๆให้น้องมันสักหน่อย นะหาให้น้องมาหน่อยแล้วกัน
จริง
ดูสิ น้องเขาก็ชอบอยู่กับพี่สาวซะด้วย เอางี้ ให้น้องมันอยู่ด้วยสักเดือนเอ๊ะรอน้องก็มีเงินเดือนก่อนแล้วก็ขยับขยายออกไปเช่าหอเช่าคอนโดอยู่เอง นะ
อืม
ตกลงตามนี้ จบ
ได้ค่ะ แต่แค่เดือนเดียวนะคะ ส่วนเรื่องทำงานในบริษัทตำแหน่งอะไรนี่เดี๋ยวมุกให้ฝ่ายบุคคลเขาเป็นคนพิจารณาแล้วกันค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่มุก หนูเชื่อว่าพี่มุกเนี่ยจะต้องหาตำแหน่งที่มันเหมาะสมกับหนูแน่นอน แล้วหนูก็สัญญานะคะว่าหนูจะตั้งใจทำงานถ้าพี่เอาอันนี้ให้หนูสาบานเลย <laughs> อันนี้ให้ใช่ไหม โอ๊ย พูดตั้งนานพูดแทบตายพูดจนปากจะฉีกถึงรูหูให้มาเป็นแค่พนักงานต้อนรับโง่ๆแค่นี้เนี่ยนะโคตรจะดูถูกศักยภาพเราเลย โอ๊ย รำคาญอะ ทำอะไรก็ไม่รู้
เออสวัสดีครับ พอดีว่าผมอยากไปพบคุณมุกอะครับ
อยากเจอพี่มุกเหรอคะ คือฉันเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องของพี่มุกเองนะคะถ้าอยากเจอพี่มุกเนี่ย ขึ้นลิฟต์ไปกดชั้นยี่สิบได้เลยค่ะ
คุณมุกเป็นลูกพี่ลูกน้องคุณเหรอครับ ถึงว่าแหละสวยเหมือนกันเลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับ
อันเดียวค่ะ ถ้าจะขึ้นไปหาพี่มุกเนี่ย รบกวนคุณกรอกชื่อแล้วก็เบอร์โทรก่อนนะคะ
เบอร์โทรผมนะครับ
ขอบคุณค่ะ นี่เขาชมว่าเราสวยด้วยเหรอเนี่ย เติมหน้าซะหน่อย สักหน่อยสักหน่อย สวยแบบพี่มุกเนี่ย ขอมีไฟเหมือนกันหน่อยนะ ต้องมีไฟ ต้องมีไฟสักหน่อย
คุณครับ ผมนัดประธานมุกไว้ไม่ทราบว่าต้องขึ้นไปที่ชั้นไหนครับ คุณครับ ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ
โอ๊ย เรียกทำไมอยู่ได้ไม่เห็นหรอว่าแต่งหน้าอยู่อะ เดี๋ยวนะ สภาพแบบนี้หรอมาหาพี่มุกเนี่ยฮะ โอ๊ยนี่มาถามฉันทำไมเนี่ยว่าชั้นไหนอะไรยังไงตอนที่โทรนัดกันนี่เขาไม่บอกให้ชัดเจนหรือไงว่าอยู่ชั้นไหนอะไรยังไงมาถามฉันทำไมออกไม่ได้ละ
พี่บอกให้ต้อนรับลูกค้าดีๆไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงพูดจาแบบนี้ คุณกงคะ ดิฉันต้องขอโทษแทนลูกน้องของดิฉันด้วยนะคะ พอดีว่าเธอเป็นพนักงานใหม่นะคะ ยังไงคุณกงช่วยไปรอที่ห้องรับรองก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะให้เลขาตามไปต้อนรับค่ะ
ครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ รู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นลูกค้ารายใหญ่ของบริษัทเราเลยนะ ถึงแม้ว่าเขาจะแต่งตัวยังไงเนี่ย ไอก็ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกเขาแบบนั้น พี่จะให้เวลาไอไปทบทวน สองสามวันนี้เนี่ย พี่จะไปทำงานที่ต่างจังหวัด ถ้าพี่ได้รับรายงานมาว่าไอยังทำตัวแบบนี้อีกแล้วก็ พี่จะไม่ให้ไอทำงานที่นี่อีกแล้ว
หนูมุก ใจเย็นๆก่อนสิ ค่อยๆสอนก็ได้ ไอ้เป็นคนเก่งนะ เรียนรู้อะไรได้เร็ว
พี่พูดแค่นี้นะ
พี่มุก พี่มุก พี่มุก
นางเอ้ย เมื่อไหร่แกจะทำตัวให้มันได้ดีเจริญรุ่งเรืองเหมือนคนอื่นเขาบ้าง ฉันจะได้ไม่ต้องอับอายขายขี้หน้าต่อหน้ามันแบบนี้
บ่นอะไรเยอะล่ะแม่
พูดเรื่องจริง
เดี๋ยวก็ทำได้เองแหละ
อืม
เอ้าพี่มุกกลับมาพอดีเลยอะ มานั่งกินข้าวก่อนสิคะ วันนี้เนี่ยฉันลงมือทำอาหารเองเลยนะ อร่อยอย่างนี้เลย พี่มุก ฉันรู้นะว่าพี่ยังโกรธเรื่องหน้าเคาน์เตอร์อยู่อะแต่ว่าฉันก็ โกรธฝ่ายบุคคลพี่เหมือนกันนั่นแหละ เอาฉันมาทำตำแหน่งอะไรไม่รู้กระจอกงอกง่อยอยู่หน้าเคาน์เตอร์ ฉันเนี่ยจบด้านการเงินมานะ ฝ่ายบุคคลทำแบบนี้ก็เหมือนการเอาคนเก่งมาทำงานผิดตำแหน่งอะอย่างฉันเนี่ยควรจะเข้าไปทำงานตำแหน่งสูงๆในบริษัทพี่ด้วยซ้ำอะ
พี่จำได้นะ ว่าที่ไอซ์เรียนการเงินเนี่ย เป็นเพราะไปเรียนเสริมเอาเองนี่ สาขาที่ไอซ์จบจริงๆ ก็คือสาขาการร้องเพลงไม่ใช่หรอ พี่ว่าฝ่ายบุคคลของพี่เนี่ย พิจารณาความสามารถของไอซ์ได้ดีแล้วนะ อีกอย่าง ถ้าไอซ์ไม่ลดความอคติ ลดความหยิ่งลง แล้วเริ่มเรียนรู้จากศูนย์เนี่ย ไอซ์ก็คงไม่ได้โอกาสดีๆหรอกนะ
มุก พี่กลับมาแล้วครับ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลย
นี่เหรอคะ พี่เขยอะ โห หล่อมากเลยอะฉันชอบจังเลย
คนนี้ใช่ไหมครับ ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องที่มุกบอกพี่
ใช่ค่ะ ชื่อน้องไอซ์
หน้าตาสวยเหมือนกันเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ อยู่บ้านหลังนี้เริ่มชินแล้วหรือยัง
ก็ชินแล้วค่ะ พี่เขยเดินทางมาไกลเนี่ย น่าจะเหนื่อยน่าดูเลย กินข้าวก่อนไหมคะ อันนี้เนี่ยหนูทำเองอะนะ อร่อยมาก
ได้ครับ นี่นะ
ได้ค่ะ
ผมขอตัว เอากระเป๋าไปเก็บก่อนนะครับ
ค่ะ หุยคนอะไรอ่ะล้อหล่อหล่อเหมือนเทพบุตรเลยอ่ะ
พี่เอาน้ำชาเขียวมาให้ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่อติแกนี่รักเมียจริงๆเลยนะ มุกแกเนี่ยวาสนาดีจริงๆเลยว่ะ
องค์ไม่เคยได้ยินคำนี้เหรอวะ ถ้าเชื่อภรรยาแล้วเนี่ย ชีวิตจะดีขึ้น มุก อยากได้ครัวซองไหมครับ เดี๋ยวพี่ไปซื้อมาให้
ขอบคุณนะคะ
เออเดี๋ยวค่ะ ครัวซองเหรอคะ หนูก็อยากกินเหมือนกันนะคะ ไปด้วยค่ะ
นี่มุก ลูกพี่ลูกน้องแกเนี่ย ดูจะรักแกดีนะ
ยังไง
ก็ขนาดฝ่ายบนหน้า เขายังวาดเหมือนแกเลย
จริงเหรอ
จริง นี่ฉันว่านะฉันขอเตือนแกไว้ก่อนดีกว่า เรื่องบางเรื่องอ่ะแกกันไว้หน่อยก็ดี
แหม คงเห็นว่าฉันเด็กอยู่สิ สวยกว่าแล้วก็เก่งกว่า ก็เลยหาเรื่องกันซีนว่างั้นเถอะ คอยดูเหอะ
ไม่หรอก ไอ้ไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก ขอบใจนะที่เตือนอะ กินอะไรปะ
เอ้ย
อะไร ถือของมาเต็มไม้เต็มมือเลย หนุ่มที่ไหนให้มาเนี่ย
ก็ เพื่อนร่วมงานเลยค่ะ ขอตัวนะคะ
พี่ว่าไอน่าจะกำลังมีความรักนะ
งั้นเหรอคะ อ้าวไอ้ รีบไปไหนของเขาเนี่ย
คงไปหาแฟนมั้ง แต่มึงไม่ต้องไปสนใจหรอก ให้ไอไปใช้ชีวิตวัยรุ่นบ้างเถอะ
แต่หมูก็ยังเป็นห่วงไออยู่ดีนะพี่อาติ
ไอโตแล้วนะครับ ต้องให้ไอรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
กลับมาทำไมอ่ะ มีเงินแล้วเหรอ หรือได้ผัวรวย ถึงได้ทำหน้าระรื่นชื่นบานลากสังขารกลับมาบ้านกระจอกกระจอกแบบเนี้ย
มุก กระเป๋าที่มุกตามหานี่ มุกเอาให้ไอซ์เหรอครับ
แต่ผมเข้าใจความรู้สึกคุณดีนะ ความรู้สึกที่ต้องอยู่ใต้เงาของเขาอะ งั้นคุณก็ให้ผมพิสูจน์สิ ว่าคุณพร้อมที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น